สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเจนและครูฝนในกิจกรรม กิจกรรมอะไรครูฝน
ฟองสบู่หรรษาค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมกันนะคะ เรามารู้กับอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะคุณครูเจน
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรคะคุณครูเจน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ น้ำยาล้างจานซันไลต์ อันนี้ล่ะคะครูฝน
อันนี้เขาจะเรียกว่าสบู่เหลวนะคะ เอาไว้ล้างตัวเลยค่ะ สบู่อาบน้ำนะคะ
ครีมอาบน้ำของเราเลยค่ะ เด็กๆที่อยู่ในห้องน้ำ แล้วก็มีอะไรคะ
มีน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าค่ะ
แล้วก็มีผงซักฟอกด้วยนะคะ เด็กๆ นี่เลยค่ะ ผงซักฟอกนะคะ ก็ครูฝนเทใส่ถ้วยน้อยไว้หมดแล้ว ก็จะมีครีมอาบน้ำซันไลต์ผงซักฟอกนะคะ แล้วที่สำคัญเลยหลอด แล้วก็แก้วน้ำด้วยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนในการทำทำยังไงคะคุณครู
เอ๊ะ ทำยังไงคะครูฝน เราทำอะไรก่อน เทน้ำลงไปก่อนนะคะ เทน้ำลงไป
แก้วแรกนะคะ คุณครูฝนจะใส่น้ำยาล้างจานก่อน
แก้วแรกครูฝนใส่น้ำยาล้างจาน เดี๋ยวครูเจนจะเทน้ำให้ครูฝนนะคะ ให้ครูฝน
หมดแล้วถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วครูฝนก็ใช้หลอดในการคน นี่ คนแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ส่วนอันนี้อะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาครีมอาบน้ำใช่ไหมคะ
ครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำเลยครูฝนก็เทลงไปเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผงซักฟอกหรือว่าแฟบบ้านเรานี่เองนะคะ
เจนมีช้อน เดี๋ยวครูเจนคนให้ครูฝนด้วย ครูเจนมีช้อนค่ะ
คนเลยค่ะ
มีช้อน คนให้เกิดฟองเลยใช่ไหมคะครูฝน
ใช่ค่ะ
คนเข้าไปเลย เอ๊ะ ทำไมฟองมันไม่ขึ้นคะครูฝนต้องทำยังไงคะเนี่ย มันไม่มีฟองขึ้นเยอะๆเลย
เราต้องเป่าค่ะ
ต้องใช้อะไรเป่าคะ
ใช้หลอดเป่าเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเป่าน้ำยาล้างจานกันก่อนดีกว่าค่ะครูฝนขออนุญาตถอดแมสนะคะ เด็กๆ ตอนนี้คนแล้ว
อันนี้จะให้ครูฝนเป็นคนเป่าคนเดียวนะคะ
เด็กดูนะคะ ห้ามดูดนะคะ เด็กๆ ห้ามดูดนะคะ
อันนี้กินไม่ได้นะคะ เด็กๆ ต้องเป่าให้เป็นฟอง เห็นไหมคะ อุ้ยฟองขึ้นเยอะแล้วเนี่ยโอ้
ฟอง นี่มันก็จะเป็นฟองแบบนี้เลยค่ะ
ว้าว ครูฝนเป่าอีก เป่าอีก ให้ฟองเยอะๆเลย โอ้โห ฟอง
ต่อไปเราลองมาเป่า เดี๋ยวครูฝนยืมหลอดต่อนะคะ
ครูเจนเอาช้อนออกให้นะคะ
แฟบ แก้วนี้เราก็จะเป็นแฟบ อุ้ยเราจะทานอันนี้หายไหมเนาะ
แก้วนี้มันอะไรคะเนี่ย
แฟบค่ะ หรือว่าผงซักฟอกเรานะคะ
ลองดูซิจะมีฟองไหมคะ แก้วนี้ฟองเกิดไหมเอ่ย เอ๊ะ อ้าว ทำไมฟองไม่ค่อยมีครูฝน ฝนเป่าแรงๆหน่อย ฟองออก
เห็นไหมคะ ต่อไปแก้วสุดท้ายเราก็จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ เด็กๆ คนก่อนเลยแล้วก็จะเป่า
ครีมอาบน้ำหรือสบู่เหลวของเราอะลูก
โอ้ ฟองขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอกกับครีมอาบน้ำนะคะ น้ำยาล้างจานกับครีมอาบน้ำฟองเราจะเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ส่วนผงซักฟอกอะฟองเราเยอะเหมือนกันแต่ว่าขึ้นช้า และครูฝนจะมีอีกอันนึง
นี่อันนี้
อันนี้เลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นในเนี้ยน้ำในถาดเนี้ยครูฝนเทครีมอาบน้ำลงไปแล้ว
เดี๋ยวจะลองเทนะคะเดี๋ยวเทครีมอาบน้ำลงไป
แต่ เทครีมอาบน้ำลงไป
เทครีมอาบน้ำลงไป
แต่ว่าครูฝนจะเปลี่ยนอุปกรณ์ในการเป่าเป็นขวด ขวดมาจากไหนล่ะคะ มาจากไหนคะคุณครูเจน
ขวดน้ำดื่มที่เราไม่ใช้แล้ว เราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกเห็นไหมคะ แล้วเอาส่วนนี้ออกมา เราใช้ส่วนที่มีปากไว้เป่าได้
ใช่ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ เดี๋ยวครูฝนจะมาเป่า
ลองดูสิคะ
ฟองสบู่ให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่เอาผ้ามาหุ้มตรงปากไว้เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้เชือกหรือว่าหนังยางรัดก็ได้นะคะ เด็กๆ แล้วก็เหลือปากขวดตรงนี้ไว้เลย เอาไว้เป่าครูฝนขออนุญาตถอดแมสนะคะ
ใช้ผ้าอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีที่บ้านนะคะ ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วก็มาผูกที่ปากมันไว้เลยค่ะ มัดเลยเห็นไหมมันจะได้ฟองเยอะๆ อันนี้เราต้องใช้แรงเป่าเยอะนะลูกต้องออกแรงเยอะๆ ถ้าไม่มีแรงมันจะไม่มีฟอง
เด็กๆเห็นไหมคะ มันออกมาเป็นหางเลย
ว้าว เหมือนอะไรเนี่ย โอ้โห ว้าว
พอแล้วค่ะคุณครูเจน เนื่องจากว่ามันใช้แรงในการเป่ามากเลยนะคะ เด็กๆอู้สายหลุดแล้วเด็กๆสามารถนะคะนำกิจกรรมนี้นะคะ ไปทำที่บ้านได้นะคะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูฝนอยากรู้ว่าเด็กๆจะเป่าได้เยอะเหมือนของครูฝนไหม เดี๋ยวเราจะมารอชมกันใช่ไหมคะคุณครูเจน
ใช่ค่ะ
วันนี้กิจกรรมฟองสบู่หรรษาของเราก็ได้จบไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆมาติดตามกิจกรรมใหม่ของเรากันเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูทั้งสองคนนะคะ จบกิจกรรมแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ